สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายสำบายหูดาก ซุหมู่เจ้าเด้าดาก สุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพ้อเมียผู้ใหญ่บ้านอีกแล้ว เมียผู้ใหญ่บ้านวันนี้จะมาเรียนภาคสอง วานเรียนภาคหนึ่ง ภาคหนึ่งเกี่ยวกับผักผลไม้ มื้อนี้สิมาเรียนเกี่ยวกับสัตว์ สัตว์ is animal everything เรียนเพิ่มเติม เพราะว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่บ้านลาวว่าง ก็เลยให้ลาวมาสอน วานเรียนพวกผักพวกอิหยังไปแล้ว วันนี้ก็สิมาเรียนเกี่ยวกับพวกสัตว์ สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์อิหยังทั้งหลาย เออ พี่น้อง เว้าแล้วเนาะ ก็บ่ได้เว้า บ่ทันได้เว้าให้พี่น้องฟัง อันก็ว่า เป็นหยังอันจึงเอิ้นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน มันมีที่มาที่ไปพี่น้องฟังเด้อ ชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา ก็สิว่าเอิ้นลาวผู้ใหญ่บ้านน่ะบ่พี่น้อง มันก็มีเรื่องที่ไปที่มาหลายอย่าง เพราะว่าอิหยังวะติ พู้น ส่ำเรื่องเมืองเมียล่ะเด้ อัน ลาวเป็นคนที่แบบว่า มักช่วยเหลือคนน่ะพี่น้อง ช่วยเหลืออิหยังหลายๆอย่าง แล้วบัดนี้ก็ ทุกอย่างอะ หลายอย่างอะพี่น้อง หลายๆอย่าง หลายๆอย่าง บ่ว่าสิน้ำบ่ไหล ไฟบ่มา รถชนคนหรืออิหยังต่อหยัง คนสิมักเอิ้นใช้ลาวหรือว่าอิหยังจั่งซี้น่ะ เพื่อนฝูงอันกับลูกไปเรียนต่างประตอกต่างประเทศแล้ว เดินเอกสงเอกสารอิหยังบ่ได้ บ่เป็นนั่น ก็มีแต่ลาวเดินให้ ก็เลยแบบว่า เลขอย่างหนึ่ง ลูก <laughs> เฮ็ดการบ้านบ่ได้ก็โทรมาถามลาวก็มีเด้ ผู้ลางคนนั่น <laughs> ก็เลยว่า เป็นหยังจึงถามว่า เป็นหยังจึงว่า เอิ้นลาวผู้ใหญ่บ้าน มันก็จั่งซี้แหละพี่น้อง เพราะว่าลาวเป็นคนช่วยเหลือคนอิหยังหลายๆอย่างซี้นะ โรงร่ำโรงเรียนบ่มีไฟ บ่มีอัน อาหารกลางวงกลางวันอิหยังก็ซ่าง ลาวแบบว่าอันใดลาวช่วยคนได้ลาวก็ช่วยพี่น้อง หลายๆอย่าง คันบ่เกินกำลังลาว ลาวก็ช่วยหมดซุอย่างนะ โอเค มื้อนี้สิมาเรียนแล้ว ผู้ใหญ่บ้าน สวัสดี FC หน่อยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่แม่น ต้องชวนลาวเว้านำพี่น้อง คันซั้นลาวก็สิเครียด เพราะว่าลาวบ่ได้เฮ็ดงานหลายมื้อแล้ว เพราะว่าเขาล็อกดาวน์ไปเฮ็ดงานบ่ได้ มันก็สิเครียดอิหยังหลายๆอย่างพี่น้อง คันเครียดมาแบบคนเฮามันภาระมันก็หลายพี่น้อง ภาระต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่หลายอย่าง ก็เลยมันก็สิเครียดนะพี่น้อง ก็เลยช่วยเว้ากันฟังคุยกันฟัง เพราะว่าการทำธุรกอกธุรกิจ อันคันมันเครียดมาบางทีมันก็ ผู้ใดเคยทำธุรกิจก็สิรู้อยู่พี่น้องเพราะว่าบาง คันเคยได้เงินเขามาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วบัดนี้พอมาเป็นจั่งซี้สถานการณ์เป็นจั่งซี้นั่น มันก็ต้องควบคุมเจ้าของนำพี่น้องคันซั้นก็แย่ อย่าให้มันแย่แบบว่าจนจิตตก อันใดช่วยแบบว่า คุยกันได้ที่แบบว่าบ่ให้มันแบบว่า ให้เครียดหลายจั่งซี้ก็พยายาม น้ำขุ่นเอาไว้ในน้ำใสเอาไว้นอกหมายความว่าจั่งซี้พี่น้องคุยกันสัพเพเหระคันซั้นก็สิเครียดหลายนะ โอเค มื้อนี้สิมาถามผู้ใหญ่บ้าน เกี่ยวกับอาหารพี่น้องอาหารทะเลอาหารซีฟู้ดหรือว่าอิหยังจั่งซี้ ไก่ปลาปูอิหยังจั่งซี้เพราะว่าเมียผู้ใหญ่บ้านก็บ่ค่อยรู้ภาษาอินเดียรู้แต่ภาษาอังกฤษภาษามาเลย์หยังจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยสิถาม โอเค ข้อที่หนึ่งถามแล้ว ปลา ปลา is a fish ได้
Yes.
Fish มาเลพูด
Ikan.
ภาษามาเลเรียก ikan Ikan ตามิล
Min.
Mean ภาษาอินเดียเรียก mean mean นี่คือปลาเด้พี่น้องปลาปลาทุกอย่าง ปลาทุกอย่าง mean โอเค กุ้ง กุ้ง is prawn
Ah.
มาเล say what?
Udang.
มาเล ภาษามาเลพูดว่า udang udang คือกุ้งบ้านเฮาน่ะพี่น้อง Udang ตามิล
Ral.
ฮะ
Ral.
ร้าน
Hmm.
อะ ราน
Rall. Ral.
Ral is กุ้งอ่ะ
Hmm.
โอ้ กุ้ง udang กุ้ง udang ปลาหมึกเดี๋ยวล่ะปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึก มาเลเซ
Sotong.
Sotong ตามิล
Kanawa.
<laughs> ปลาหมึก
Kanawa.
กันนารี
Kanawa.
คานาวา
เออ
เคคานาวา
เออ
คานาว <laughs> ปลาหมึกคานาวาคานาวา
<laughs>
โอเค อันนี้ปลาหมึกกุ้ง ปลา is a meal กุ้ง is a
Ral.
Ral Ral sotong ปลาหมึก sotong คานาวีเอ้ย
Kanawa.
คานาวา คานาวาคานาวา ไก่ ไก่ไก่ is a chicken.
Chicken.
Chicken chicken is a Malay say what?
Ayam.
มาเลพูดว่า ayam ไก่ chicken ayam ไก่ภาษาไทย chicken ภาษาอังกฤษ ภาษามาเลคือ ayam Ayam ตามิล
Koli. Koli.
Koli ไก่ ไก่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ chicken ภาษามาเลพูดว่า ayam ภาษาอินเดียพูดว่า koli สี่ภาษาเลยได้พี่น้องตัวเจ้าสมมุติเจ้ามาเรียนเอานำเมียพยาบาลเด้อ เอาเวลาว่างให้มีประโยชน์ โอเค ไก่ ayam chicken
Koli.
Chicken อันนี้หมาเด้อบัดเอาเลี้ยงหมา is หมา หมา is a dog ตามิลเอ้ยเออมาเลมาเล say what?
Anjing.
Anjing Anjing คือภาษามาเลเด้อพี่น้องหมา ตามิล
Nai.
ใน หมา หมา หมาบ้านเฮาน่ะพี่น้อง dog anjing knife นายนายนายหมา dog dog นี่คือภาษาอังกฤษ anjing นี่คือมาเล is a nai is a ภาษาตามิลโอเค one two three four ข้อที่หก ข้อที่หกอหย่างเนาะเดี๋ยว <coughs> แมวเดี๋ยวละแมว
Cat.
แมว is a cat โอ cat ภาษามาเลยพูดอะไรคะ
Kucing.
กู
Kucing.
Kucing Kucing ตามิล
Pune. <laughs> Pune.
ปูเนอร์
Pune.
ปูแน่ ปูแน่ แมวพี่น้องแมว แมว แมว is a cat ภาษามาเลย kucing ภาษาตามิลภาษาอินเดีย ปูเน่ ปูเน่ สี่ภาษาแล้ว โอเค ข้อที่เจ็ด fish fish ikan มิล กุ้ง udang กุ้ง udang ราน ปลาหมึก ปลาหมึก sotong Kanawa ไก่ chicken ayam Koli หมา is a dog anjing anjing is a knife แมว cat kucing ปูเน่
Yes, correct.
โอ้เมียก็เก่งอยู่เด้อซะเนาะเมียก็เก่งอยู่ คนเด้บัดนี้ คนสิ orang
Thailand.
คน
Kona.
อ่า
Saya lah.
<laughs>
Na. Na. Na Thailand. Ni Malaysia.
No, no, no.
Ha.
What I mean <laughs> จังไดพี่น้องคนนี่เป็นหยังคนนี่เว้าจังไดพี่น้องคนนี่ไหม สมมุติว่าหมาแมวหยังก็เว้าคนนี่เด้ฉันคนจังไดว่าบ่เข้าใจเด้เมียผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโอเคผ่านอันนี้ไปก่อนคน yes, I know this is a คนคน สิหลงทางเมียผู้ใหญ่บ้านเมื่อวานนี่เว้าเรื่องอันผักก็ยังบ่แล้วเลยพี่น้องอันนี้คุยเรื่องอันสัตว์แล้วมื้อนี้โอเคหอยเด้หมูหอย
หอยอ่ะ
หอย
หอยอ่ะ
Shell.
Shell.
มาเลย
Kerang.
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 ตามิน <laughs> คู่ปวดหัวแล้วบัดนี้
Dia kerang. Ah, ya.
คู่ปวดหัวแล้วคู่ปวดหัวบักหอย
Wait, wait, wait. Kerang.
บักหอยจูบ บักหอยจูบ
Kerang. <laughs>
บักหอยจูบอันนี้บักหอยทั่วไปบักหอยจูบเดี๋ยวล่ะพี่น้องโอเคผ่านไปก่อนเธอไม่รู้ใช่ไหมหอยคืออะไร
Kerang, I'm not sure yeah. We also call kerang sambal. <laughs>
<laughs> พยาบาลว่าบ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นอิหยังว่าซั่น
Kerang, I'm not sure yeah.
โอเคโอเคผ่านไปก่อน
Ah, okay, now I remember.
น่าเด้
Natai.
ฮะ
Natai.
นัตตี้
Natai. Natai. Natai, Natai.
นัตตี้
Natai. Natai, Natai.
โอเค
Ah. Natai sambal. <laughs> Ah.
เออนัดแต่นัดแต่พี่น้องบักหอยบักหอยโข่งบักหอยจูบสารพัดบักหอย เออ
Mm.
เว้าแล้วก็สิเว้าให้พี่น้องฟังซะก่อนเรียนหนังสือไปนำก็สิเว้าไปนำพี่น้องสมัยแต่กี้บ่ทันได้ย้ายมาอยู่หลังบ้านหลังนี้พี่น้องบ้านหลังนี้บ้านพ่อใหญ่บังแต่กี้เมียผู้ใหญ่บ้านไปเปิดร้านขายของอยู่ KL อยู่คอนโดอยู่ KL พี่น้องบัดนี้ก็บ่ได้อยู่บ้านหลังนี้ประมาณโอ้ยหลายปีอยู่พี่น้อง5 6 7ปีบ่ได้อยู่บ้านหลังนี้ปะถิ่มไว้รกหมดกลับมาบ้านน่ะมัน ใบบักม่วงโลนกองเต็มหน้าบ้านอยู่สิเว้าฟังอันตอนไปอยู่อั่น KL นะพี่น้อง ก็ไปขายของ ขายอันอาหารตามสั่งอิหยังล่ะบัดนี้ก็ไปอยู่นำกันหมดนั่นล่ะบ้านหลังนี้ก็ถิ่มไว้บ่มีคนอยู่แม่ย่าก็ไปอยู่สิงคโปร์ บ้านนี้ เดือนหนึ่งก็สิมาบ้านหลังนี้ประมาณ2 อาทิตย์มาทำความสะอาดมา เมืองแวะเวียนมาเมืองซื่อๆ ไปอยู่อั่น KL กันอันนี้ สิเว้าเรื่องพ่อใหญ่บังไปแต่อยากหัวอยากหัวพ่อใหญ่บ้าน อัน ปกติเพิ่นก็เป็นคนมักกินเหล้าอยู่แล้วล่ะ เป็นคนมักกิน
Oi. Oi.
เว้าพื้นเลาจักหน่อยก่อนพี่น้องบ่แม่นเว้าเรื่องเสียหายเว้าเป็นตาอยากหัว วันนี้เมียผู้ใหญ่บ้านก็ขายของเนาะพี่น้อง ขายของ เพิ่นก็ธรรมดาแหละคนค้าคนขายเนาะเพิ่นก็ ลูกค้ามาก็เลือกกินเป็นหมู่ลูกคงลูกค้าแหน่หยังจั่งซี้กินเป็นแบบว่ากิ๊บเล็กๆน้อยๆเมียผู้ใหญ่บ้านก็กินคือกันแหละสมัยแต่กี้ขายของพี่น้องซุมื้อนี้บ่กินก็กินเล็กๆน้อยๆซุมื้อแต่กี้กินอยู่ เพราะว่าเราขายของขายร้านอาหารบางทีลูกค้ามาก็ เลี้ยงแหน่กินเป็นหมู่เพิ่นแหน่หยังจั่งซี้นะ บัดนี้ เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เมาบัดนี้พี่น้อง เพิ่นก็เมาบัดนี้ก็กลับบ้าน ถึงเวลากลับบ้านตี 3ตี 4นี่แหละก็กลับบ้านกันปิดร้าน บัดนี้ ก็ คนเมาเนาะพี่น้องก็สิรู้อยู่คนเมานั่น บัดนี้อั่น บ้าน เมียผู้ใหญ่บ้านนั่นบ้านอยู่นั่นเป็นคอนโดคอนโดมันก็สิมีที่จอดรถเป็นแถวจอดรถไผรถมันจอดรถไผรถมันจั่งซี้นะพี่น้อง จอดรถบัดนี้หม้องที่จอดรถเมียผู้ใหญ่บ้านนะ หม้องที่จอดรถแล้วหม้องที่จอดรถติดกันนะ สงสัยสิรถเขาเจ้าเสีย รถเขาเจ้าเสียพี่น้อง เขาเจ้าซ่อมรถบัดนี้ เขาเจ้าซ่อมรถ พอเขาเจ้าซ่อมรถแล้วบัดนี้ก็ เขาเจ้าซ่อมรถแล้วก็ มันก็สิมีพวกน้ำมันพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันอิหยังจั่งซี้แหละพี่น้อง แปลว่า เขาสิถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าอิหยังก็บ่รู้น้ำมันนั่นเต็มเลยพี่น้องน้ำมันอยู่หม้องอั่น ที่จอดรถหม้อง parking หม้องเมียรถเมียผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รถอั่น หม้องติดกัน บัดนี้พอเขาเอารถไปแล้วบัดนี้ น้ำมันรถนั่นเต็ม น้ำมันรถอะดำๆมาเต็มหนึ่งพี่น้อง น้ำมันรถอะดำๆอยู่นั่นเต็มหนึ่ง อันนี้สิเว้าพื้นผัวเจ้าของเด้อพี่น้องเว้าพื้นผู้ใหญ่บ้าน แล้วบัดนี้ เมียผู้ใหญ่บ้านก็ ขึ้นไปก่อน เพราะว่าจอดรถแล้วก็ขึ้นไปก่อน เพราะว่าเอาของเอาหยังไปเก็บเพราะว่ามันปิดร้านแล้วก็เอาของเอาปลาหมึกเอากุ้งเอาไก่เอาหยังไปใส่ตู้เย็นไว้ บัดนี้เพิ่นก็ ขึ้นไปนำก้นพ่อใหญ่บัง ผู้ใหญ่บ้าน ก็ พอใส่ของเอาของใส่ตู้หยอกตู้เย็นเรียบร้อยแล้วของแบบว่ามัน หลังจากขายของขายหยังขายบ่หมดแล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้จังซี่นะพี่น้อง ก็ผิดสังเกตว่าเอ้า เพิ่นคือบ่ขึ้นมาเพิ่น แวะไปคุยกับผู้ใดว่าซั่นว่าอั่นผู้ใหญ่บ้านน่ะ เราไปคุยกับผู้ใดแวะก็ไปคุยกับผู้ใดคือโดนแท้คือนั้นเข้ามาแท้ว่าซั่นว่า ก็เลยมาลงมาเมืองลาวพี่น้อง ก็เลยอั่นเก็บของเก็บหยังเรียบร้อยแล้วยังบ่ทันได้อาบน้ำอาบท่าดอก เพราะว่าเลิกงานแล้วเมียผู้ใหญ่บ้านขายของกลางคืนพี่น้อง ปิดร้านก็ตี 3ตี4จังซี้ แล้วแต่ลูกค้าติดยาว ลูกค้าติดยาวก็ตี 3ตี 4บัดนี้ พอเก็บของเรียบร้อยแล้วใส่ตู้หยอกตู้เย็นเรียบร้อยแล้วก็ลงมานำหาผัว เอาแล้วก็ไปอยู่โดนแท้แล้วคือบ่ขึ้นมาวะเนี่ย ก็ลงมานำหาผัวพี่น้อง กดลิฟต์ลงมานำหาผัวอยู่หม้องจอดรถนั่นแหละ หาผัวบ่เห็นพี่น้องเว้าฟัง เราเมาแล้วเราเมาแล้ว เราไปมื้นน้ำมันเครื่อง เราไปมื้นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องรถอันที่เขาซ่อมรถไว้ล่ะพี่น้อง <laughs> ปกติคนก็ดำอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> มันไปมื้นแล้วไปมื้นแล้วลุกบ่ขึ้น แล้วไปมื้นแล้วลุกบ่ขึ้นนะพี่น้องคนเมาเนาะ ลุกบ่ขึ้นบาดนี้เทิงล้มมือนั่นก็ไปจุ่มเอาอัน น้ำมันเครื่อง ไปจุ่มเอาน้ำเครื่องแล้วบาด ล้มก้นขี้ทางลงไปเลี้ยวหาผัวไปงมหาผัวพี่น้องเพิ่นก็เซาหาหม้องสิลุกพี่น้อง มือสองอันเนี่ย ข้างกำแพงหม้องจอดรถพี่น้องก็สิเคยเห็นแต่หม้องจอดรถมันก็สิมี อัน หม้องจอดรถดำหมดพี่น้องไปใส่น้ำมันเครื่องแล้วลุกบ่ได้แล้วลุกบ่ขึ้น <laughs> ตอนเว้าก็คือโดนนะโดนแต่กี้อัน บ่ได้ถ่ายแต่กี้ก็บ่ค่อยอันนี้เว้าให้ฟังก็ประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ช่วงนั้นก็บ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์พี่น้อง คันแม่นอัน ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้น่ะซุมหมู่เจ้าก็แฮ่งสิหัว อันแต่เมียผู้ใหญ่บ้านไปเห็นเลาน่ะก็หัวว่าซั่นคนแฮ่งดำอยู่แล้วพี่น้อง อัน ไปล้มใส่อันน้ำมัน เครื่องเขาเจ้านั่น แล้วบาดล้มแล้วลุกบ่ขึ้นบาดเนี่ย ดำคนแฮ่งดำอยู่แล้วพี่น้องน้ำหน้าน้ำอัน หัวน้ำหยังน่ะมีแต่น้ำมันเครื่อง เพิ่นลุกบ่ขึ้นเพิ่นดิ้นแฮงดิ้นมันเป็นแฮงมื่นพี่น้องบาดนี้แฮงดิ้นเป็นแฮงมื่น น้ำหน้าน้ำหูดังนี่มีแต่น้ำมันเครื่องหมดพี่น้อง หัวขวนอันเลาเกียบไต ที่แรกอัน00ว่าเป็นหยังคือบ่รู้จักขึ้นมาอันสิได้อาบน้ำอาบท่าอันนอนถึงเวลาอันเลิกงานเลิกหยังแล้วนั่นสิได้มาอาบน้ำอาบท่านอนเมื่อย บัดลงไปแล้วเห็นผัวอันกองอ้อยอยู่ กองอ้อยอยู่กับน้ำมันเครื่องเลยพี่น้องหัวว่าซั่น หัวจนว่า เหี่ยวสิแตกหัวขวนเลานั่น หัวขวนพยาบาลนั่น เป็นตาอยากหัว เว้าให้พี่น้องฟัง เออ หม่องจอดรถเขาก็ <coughs> มาจอดรถ อัน รถมันเขาก็สิซ่อมรถซ่อมอิหยังน้ำมันเครื่องหั้นเต็ม เหลียวเบิ่งผัวละดำ ดำกองอ้อเยาะอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปซาวกันขึ้นมาเดี๋ยวจึงได้เล่าไปอาบน้ำอาบท่า เออ อันนี้ก็เว้าเรื่องเล่าให้ฟังพี่น้อง <laughs> เราบ่ฮู้ดอก เราฮู้แหน่บ่ฮู้แหน่ เราก็ฮู้อยู่ว่าเว้าเรื่องอิหยังก็บ่ฮู้จั่งซี้ ลาวว่า เออ โอเคพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เรียนมาได้จักข้อ ห้าหกเจ็ดข้อ เกี่ยวกับอาหารการกิน กุ้งเกิ้ง ปลาหมงปลาหมึก ไก่ หมาแมวหอยสารพัดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เออ
Hmm.
Mutton how to call? Mutton, what is it?
Goat lah. English.
English goat.
Kambing ah.
Kambing. Malay call kambing.
Malay call kambing.
แพะ
English call goat.
แพะพี่น้อง แพะ เว้าเรื่องแพะ แพะ ภาษาอังกฤษเอิ้น goat น่ะ
English is a goat.
มาเล
Kambing.
Kambing.
Yes.
Kambing นี่คือแพะเด้อพี่น้อง ตามิลเด้
ஆடு.
อาลือ อาลือ
ஆடு.
Aadu.
Hmm.
โอเค มื้อนี้เรียนมาได้แปดข้อแล้วพี่น้อง กุ้ง ปลา กุ้ง ปลาหมึก ไก่ หมา แมว หอย แพะ มื้ออื่นสิมาเรียนเรื่อง มื้ออื่นสิมาเรียนเรื่องอิหยังมื้ออื่น เมื่อวานเรียนเรื่องผัก มื้อนี้เรียนเรื่องอันสัตว์ พรุ่งนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับ มื้ออื่นสิมาเรียนเกี่ยวกับอิหยัง เกี่ยวกับขนม คันพ่อใหญ่บ้านลาวบ่ติดงานสิมาเรียนเรื่องขนม โอเคพี่น้อง หาจั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อจ้ะ ที่เขามาแวะเวียนสอดส่องดูแล ดูเมียผู้ใหญ่บ้าน เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณ FC หน่อยที่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านขอบคุณ FC หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าก็ค่อยพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.